สำหรับประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ หลังจากที่สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะคะได้มีการแถลงข่าวเรื่องของการกวาดล้างปราบปรามนะคะเรื่องของการขุดรากถอนโคนอาชญากรรมทำบ้านเมืองให้น่าอยู่ครั้งที่2ซึ่งเมื่อวานนี้ทางผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะได้แถลงข่าวผลการปฏิบัติการนะคะตามแผนยุทธการขุดรากถอนโคนอาชญากรรมทำบ้านเมืองน่าอยู่ค่ะปรากฏว่าสามารถตรวจยึดนะคะทรัพย์สินมูลค่าได้กว่า 3,000 ล้านบาททั้งที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็กรุงเทพมหานคร โดยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานค่ะผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะได้ลงพื้นที่นะคะโรงพักหาดใหญ่แถลงข่าวผลการปฏิบัติการภายใต้แผนยุทธการค่ะทำบ้านเมืองให้น่าอยู่ครั้งที่ 22 นะคะโดยระบุว่าได้ทำการปิดล้อมตรวจค้นและก็ยึดอายัดทรัพย์สินหาพยานหลักฐานของกลุ่มนายทุนเงินกู้ผู้ต้องหาทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาและกรุงเทพรวม 6 เป้าหมาย 18 จุดด้วยกันค่ะโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 4 รายประกอบด้วยนายสุรศักดิ์ลีลาวรเศรษฐ์นายสุรเชษฐ์ลีลาวรเศรษฐ์นายกิติชัยบุญหลงและก็นางสาวสุทิศสุวรรณโชติถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและก็ร่วมกันปลอมและใช้เอกสารปลอมรวมทั้งยึดอายัดทรัพย์สินของผู้ต้องหารวมมูลค่าทั้งสิ้น 3,115 ล้านบาทซึ่งก็ประกอบด้วยโครงการบ้านจัดสรร 5 โครงการจำนวน 200 หลังคาเรือนอาคารพาณิชย์จำนวน 120 คูหาโรงแรมและอพาร์ตเมนต์ 3 แห่งค่ะบริษัททรัพย์ทวี 55 จำนวน 1 แห่งบริษัทหาดใหญ่ SK คอนกรีต 1 แห่งบ้านพร้อมที่ดิน 2 หลังรถยนต์กระบะและอื่นๆอีก 13 คันรวมถึงทรัพย์สินและเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกหลายรายการค่ะ